สวัสดีครับผมโหน่งโชว์วันนี้ก็จะมาทำยำปลากระป๋องผัดไข่เริ่มทำกัน มา แล้วก็แกะปลากระป๋องก่อนนะครับ นี่ปลากระป๋องที่ใช้นี่จะเป็น ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศนะครับ โอ้โหสี่ตัว ใช้สองกระป๋องนะครับใช้ปลากระป๋องปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศตากัปตันเรือ อืม ลองดูครับ อืมเล็กนึงโอ้โหเยอะมาก น้ำปลา มะนาว ตั้งกระทะก็ใส่น้ำมันลงไป ใส่ไข่ลงไป ใส่แล้วก็ นี่นะครับตีให้แตกแบบนี้ นี่ไฟก็อ่อนๆ ปลากระป๋อง ตามลงไปเลย เดี๋ยวแบกทางก่อน อ่าแบกทางให้ปลากระป๋องลงไปลงไป วับ อืม ไข่ก็นี่นะครับก็จะ หยุยหยุยหยุยอย่างเงี้ยแหละครับ นี่นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะ ตกแต่งโรยด้วยต้นหอมซอยเฮ้ยผิด หอมแดงซอย อ่า เครื่องยำนะครับ แล้วก็ต้องมีพริกด้วย อืมพริกขี้หนูซอยนะครับ ต้นหอมซอย อ่าเมื่อกี้พูดผิดไป และอันนี้คือ ขึ้นช่าย โอเค นี่ ใช้ได้แล้วนะครับแบบนี้ เสร็จแล้วก็จัดใส่จานเลย ชุบพับปุ๊บพับ โอเค ยำปลากระป๋องผัดไข่พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ น่ากินมากเลยนะครับสีสันเนี่ย ยำปลากระป๋องผัดไข่ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ยำแบบแซ่บๆเลยนะครับเนี่ยมะนาว น้ำปลา น้ำตาลไม่ต้องนะครับเพราะว่าปลาน้ำปลากระป๋องก็มีความหวานอยู่แล้วน้ำตาลไม่ต้องใส่ ปลากระป๋องเนื้อแน่นนะครับน้ำปลากระป๋องนี่เข้มข้นมากน้ำยำแซ่บจิ๊ดจ๊าดนะครับ พริก มะนาว แซ่บมากเลย พบกับโปรโมชั่นของปลากระป๋องตากัปตันเรือในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่ Shopee และ Lazada